รู้สึกปลื้มนะครับที่ทางอาชีวศึกษาจังหวัดได้มอบหมายเทคนิคนครปฐมนั้นได้มาพูดวิชาชีพไว้ที่วัดรางหมัน
อาชีวะบริการซ่อมสร้าง เพื่อชุมชนเพื่อคนรายได้น้อย
นะครับ
ออกซ่อมแซมเครื่องใช้ไม้สอย
ก็ได้นำเรื่องของ Fix Center ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน
อุปกรณ์หาเลี้ยงชีพให้ชุมช
และก็บริการอาชีพให้กับ ชุมชนนั้น
นคือผลผลิตนโยบายรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็น ทางแผนกซ่อมบำรุงเรื่องของ โซลาร์เซลล์นะครับ
บริหารทรัพยากรบุคค
ช่างเชื่อม
ล
ในเรื่องของมุ้งลวดนะครับ
มาเถอะลูกวิษณุ
ช่างไฟฟ้าเรื่องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและช่างอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของ
ทุกคนเอาความอึดอดทนรับใช้ประเทศชาติเอาความอึดอดทนรับใช้ประเทศชา
การติดฟิล์มนะครับมือถือ มีคนมาใช้บริการกันเยอะมากนะครับ เยอะมาก แต่ว่าขณะที่มาตั้งแต่เช้าก็มาใช้บริการกันเยอะมากเลยนะครับ
ติ
ต้องขอบคุณ ทีมผู้จัด และผมมั่นใจว่า
ทุกทักษะที่เราได้เล่าเรียน
สิ่งต่างๆที่ได้รับ วันนี้
อย่างภาคเพียรนำมาซึ่งโอกาส
วัดหลังหมันได้เปิดโอกาสให้กับอาชีวศึกษาจังหวัดนครปฐมนะครับ
ถึงคราวต้องวางปากกากระดาษ
ได้มาร่วม กิจกรรมนี้เพื่อวันข้างหน้า
ลงสนามเพื่อพิสูจน์ฝีมือ
เราจะได้มีวิชาชีพ หรือเป็นสถานที่ตั้งของเป็นการอาชีพแห่งใหม่
ว่าเราคือสัมมาอาชีวะ
ที่ นี่นะครับที่นี่นะที่ในเขตอำเภอกำแพงแสน
เสียสละครั้งนี้เพื่อสร้างชื่อ
ผมขอขอบคุณ
อาชีวะบริการนั้นก็คือ
ทุกท่านทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสให้กับ
บทเรียนบทแรกแบกภาระสังคมบทเรียนบทแรกแบกภาระสังค
อาชีวศึกษาจังหวัด ได้มาร่วมกิจกรรมตรงจุดนี้ จนเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนและ บังเกิดผลที่ยั่งยืนกับผู้เรียน
ม อุ้มศพความรักสามัคคีอาชีวะยุคนี้อาชีวะยุคใหม่
กับนักเรียนที่มาอบรม และชาวบ้าน ที่เข้ามาร่วมใช้บริการวิชาชีพ ช่าง
มารวมกันสร้างสรรค์สังคมไทยเติมความหวังให้สังคม
ชุมชนศูนย์อาชีวศึกษา และโครงการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ประจำปี 2567 ณ บัดนี้